อ่ะสวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง topic นี้นะครับ เจ้าตลาดมันมีจริงเหรอนะครับ มันมีจริงไหม มันเป็นยังไงนะครับ ผมไปได้ยินเทรดเดอร์คนหนึ่งมานะครับ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน บอกว่ามันมีการบังคับของเจ้าตลาดที่อะไรสักอย่างนะครับอ่ะเราจะไม่หยาบคายนะครับ แต่ว่าผมจะบอกว่านะครับอ่ะคิดง่ายๆนะครับ คุณคิดว่าตลาดทองเนี่ยนะครับ มันซื้อขายกันคนสองคนเหรอครับ ผมถามหน่อยนะครับอ่ะเรามาดูกันเส้นลายแบบนี้นะ คุณคิดว่านะครับ คนที่ซื้อตรงนี้นะครับ กับคนที่ซื้อตรงนี้นะครับ คนเดียวกันไหมนะครับ คุณคิดว่ามันมีคนที่จะดันไปอย่างนี้จริงๆไหมครับ คุณคิดว่ามันจะมีคนที่ดึงราคานะครับ คุณคิดว่ามันจะมีคนที่ดึงราคาจากนี่มานี่เพื่อกิน stop loss คุณแค่นั้นเหรอครับ <laughs> อ่ะคิดง่ายๆนะครับ ตลาดทองเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ ซื้อขายกันหลาย trillion นะต่อวันนะครับ เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า Market Maker นะครับ มันไม่ใช่เจ้าพ่ออะไรทั้งนั้นนะครับ มันไม่ใช่คนที่ดันจากนี่มานี่นะครับ Market Maker คือคนที่มีราคาให้เราซื้อขายทองตลอดเวลานะครับใน Order Book นึกออกไหมครับ มีให้ซื้อขายตลอดเวลาเลยนะครับ เหมือนร้านทองที่เปิดตลอดเวลาคุณอยากซื้อตอนไหนก็ได้ซื้อนะครับ Market Maker เนี่ยจะ make sure ว่าเราเนี่ยซื้อได้ตลอดนะครับ มีของปล่อยตลอด โอเคไหม เราจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราเรียกว่า liquidity provider นะครับ อ่ะสองตัวนี้จะทำงานด้วยกันนะครับ Market Maker จะเป็นคน make sure ว่าเราเนี่ยซื้อได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะซื้อกี่หลอตผมมีให้ Market Maker จะทำแบบนี้นะครับ ส่วน liquidity provider นะครับ คือจะ make sure ว่า Market Maker เนี่ยมีของปล่อยจริงๆนะครับ นึกออกไหมเอ่ย เหมือนร้านทองนะครับ Market Maker คือร้านทอง Liquidity Provider คือเหมืองทองนะครับ ที่จะเอาทองมาเสิร์ฟนะครับ เพื่อ make sure ว่าที่ Market Maker ปล่อยไปเนี่ยมีอยู่จริงนะครับ สิ่งที่เขาปล่อยกันก็คือสัญญาทองนะครับ หรือว่า contract future นั่นเอง อ่ะ แล้วนะครับ มีเทรดเดอร์ผมเข้าใจว่านะครับ มีคนไทยหลายคนนะครับ เห็นในกลุ่มเหมือนกันนะครับ พูดคุยถึงเรื่อง เจ้าตลาดอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งเป็นคนในความมืดนะครับ ความลับเป็นปลาวาฬนะครับ ใจร้ายที่มาดักรอ stop loss เรานะครับ อ่ะ สิ่งที่ขับเคลื่อนตลาดนะครับ เขาเรียกกันว่า Supply กับ Demand นะครับ อ่ะ เป็นตัวขับเคลื่อนตลาดหลักๆนะครับ ถ้า Demand Demand คืออะไร Demand คือความต้องการนะครับ อ่ะ เขียนให้ดีกว่า Demand คือความต้องการนะครับ Supply คือ อืม เราต้องการอะไรอะ ทอง อ่ะ Supply คือทองนะครับ เอาเป็นส้มดีกว่า จะได้หา จะได้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ อ่ะ Supply คือส้มนะครับ ถ้ามีคนจำนวนหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อย คน ต้องการส้ม คนละลูกนะครับ ส้มเนี่ยมีอยู่ หนึ่งหมื่น ลูกนะครับ สิ่งที่จะตามมาคืออะไรครับ คนขายส้มเนี่ย จะต้องยอมขายที่ราคาที่ถูกตัดกันลงมานะครับ เพราะว่า supply เนี่ยมันเยอะกว่า demand ถูกไหมครับ คนขายเนี่ยก็ต้องยอมขายขาดทุนนะครับ ไม่ว่าจะซื้อส้มมาเท่าไหร่ก็ต้องยอมขายขายนะครับ ขาดทุน โอเคไหม อันนี้คือ supply มากกว่า demand นะครับ อยากจะปล่อยของออก ไม่อยากเก็บไว้อีกต่อไปแล้วนะครับ แต่ความต้องการมีนิดเดียวเองนะครับ คนที่ต้องการที่เยอะๆนะครับ เขาก็จะมารอในจุดที่มันลดราคาตรงนี้นะครับ นึกออกไหม แล้วกลับกันล่ะ เมื่อ Demand มากกว่า Supply นะครับ หมายถึงว่าคนต้องการของจำนวนมากนะ ส้มเหมือนเดิมนะครับ ตัวอย่างเดิม ส้ม กับ คนอยากซื้อดีกว่า คนอยากซื้อส้มนะครับ กับส้ม คนอยากซื้อเนี่ยมีอยู่ หนึ่งหมื่น คนนะครับ ทีนี้กลับกัน แต่ส้มมีอยู่หนึ่งร้อยลูกนะครับ สิ่งที่ตามมาคืออะไรนะครับ สิ่งที่ตามมาคือ คนขายส้มเนี่ยก็ไม่อยากขายนะครับ เพราะว่ามันมีน้อยนะครับ แล้วคนอยากซื้อเนี่ยมันมีเยอะ คนอยากขายส้มก็จะขายในราคาที่แพงนั่นเองนะครับ เศรษฐศาสตร์ ปสาม นะครับ โอเคไหม สิ่งที่จะเกิดขึ้นในตลาดคืออะไร ก็คือ นี่ครับ คนอยากได้นะครับ ไม่มีคนขาย คนอยากได้ ดันราคาขึ้นไปนะครับ ใน order book นะครับ ก็จะเป็นราคาดันขึ้นไปเรื่อยๆเลย ทำให้ราคามันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วราคาไปได้เพราะใครครับ เพราะ Market Maker นะครับ ที่คอยให้คำสั่งกับตลาดเราไม่ใช่เจ้าตลาดอะไรทั้งนั้นนะครับ อันนี้คือ demand มากกว่า supply นั่นเองนะครับ พอถึงจุดหนึ่งนะครับ เขาจะเรียกว่า equilibrium นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขียนยังไงนะครับ หรือว่าจุดศูนย์กลางนั่นเอง จุดนี้เนี่ยนะครับ เป็นราคาที่ทั้งสองฝ่ายพึงพอใจนะครับ อืม ทั้งสองฝ่ายพึงพอใจคือ คนอยากซื้อเนี่ย อยากซื้อ หนึ่งหมื่น นะครับ คนขายส้มเนี่ย ไม่ขายละ หนึ่งหมื่น เยอะเกินนะครับ ไปขายแพงๆดีกว่า คนอยากได้ตั้งเยอะ แล้วคนขายส้มจะตั้งลูกละ หนึ่งล้านก็ได้นะครับ ถ้าคนขายส้มตั้งลูกละ หนึ่งล้านจะเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่มีคนซื้อนะครับ เพราะมันแพงเกินไป ถูกไหม มันแพงเกิน ไม่มีใครอยากซื้อนะครับ คนขายส้มก็กดราคาลงมานะครับ งั้น อ่ะ ห้าแสนละกัน ลูกละ ห้าแสน ลูกละ ห้าแสน นะครับ คนอยากซื้อก็มึงบ้าหรือเปล่า ลูกละ ห้าแสน มันแพงเกินไปนะครับ มันก็ไม่มีคนซื้อ ถูกไหมครับ อ่ะ ก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ สองแสน ไม่มีคนซื้อ จนถึงจุดที่มีคนอยากจะซื้อนั่นเองนะครับ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพอตราคาส้มในตลาดมาลงในกราฟ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีคนอยากซื้อตรงนี้นะครับ จำนวนมากเลยนะครับ ราคานี้เป็นจุดที่เห็นด้วยกันนะครับ เขาจะเป็น range แบบนี้นะครับ จะเป็นราคาที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นพ้องต้องกันนะครับ ตลาดส่วนใหญ่เลยจะ move เป็น sideway นะครับ โอเคไหม เก็ตไหมครับ เพื่อนๆ เก็ตไหม เห็นคลิปแล้วขัดใจนะครับ เจ้าตลาดลากอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาไปเอามาจากไหนนะ ก็โอเคนะครับ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจตลาดจริงๆนะครับ อย่ามั่วซั่วเลย มันไม่ดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆเทรดก็พยายามเข้าใจนะครับ ว่าสิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่มันคืออะไรนะครับ อย่าไปโทษปลาวาฬใจร้ายอะไรเลยนะครับ อ่ะ สั้นๆวันนี้พอนะครับ เห็นแล้วขัดใจ โอเค กด Like กดแชร์นะครับ